สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับตอนนี้อยู่ในร้านนะฮะ Gundam Base Thailand นะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 20 พฤศจิกายนนะครับผม ก็จะมาเดินเล่นแล้วก็มาถ่ายผลงานที่เพื่อนๆส่งประกวดกันในงาน GBC 2021 นะครับก็ช่วงแรกนะครับทางร้านมีกิจกรรมวันนี้เป็นกันดั้มคาราวานเนาะ มีต่อตัว high grade เป็น high grade เลยแหละขอหยิบให้ดูนะ
เอากล่องหมูตัวพี่
นี่ ก็วันนี้จะมีรอบตอนเที่ยงนะครับบ่าย 2บ่าย 4แล้วก็ 6 โมงเย็นนะฮะอยู่ข้างหลังนี้กับคุณแบร์นะฮะช่อง hobby แบร์ครับผม
สวัสดีครับ เขาบอกว่ามันดีตรงเนี้ย
ก็ ในแต่ละรอบ ดีมากเลยแต่ไม่ได้ต่อนะแต่ส่งคุณแบร์
ดีตรงเนี้ย ตัวแทนหมู่บ้านอีกแล้วเหรอ
ส่งคุณแบร์เป็นตัวแทนหมู่บ้านในการต่อนะครับเดี๋ยวบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็พบเจอใครบ้างเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันเรื่อยๆเลยครับผม โอเคครับตอนนี้เขาเริ่มต่อกันแล้ว
มันก็ เริ่มรอบแรกคือตอนเที่ยงนะครับยังไงลองมาลองดูอัปเดต
นะฮะ ด้านหลังนะครับก็รอบละ8คนนะฮะก็จะมีคุณแบร์นะฮะ
ว่า
แล้วก็
ผมไม่ได้คนเดียว
ขาวๆนี่เฮียเอ็มนะฮะความหวังหมู่บ้านนะครับส่งตัวแทนไปต่อ
ติดกันพานะครับแล้วก็แป๊บเดียวได้ขนาดนี้แล้วนะนี่แต่อย่าดูตาหุ่นผมนะ ตาหุ่นผมเบี้ยวตาหุ่นผมเบี้ยวสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
ตอนนี้ตัวแทนหมู่บ้านต่อเสร็จแล้วขอโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยโชว์หน่อย
จันจันจ้า
ดูนะโอ้
อย่าซูมใกล้พี่ตาเบี้ยว นี่
เจ๋งตรงที่ได้กล่องกับอีกตัวแทนหมู่บ้านอีกคนหนึ่งไหน
ด้านหลังครับเป็น
นะครับ
นะครับเอาเอ็มนะนี่ส่งตัวแทนหมู่บ้านนะ
โอ้อันนี้ ช่องเฮียเอ็มนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับเขาบอกว่าประกอบเป็นพิเศษนะนี่
ก็ต่อเสร็จแล้วก็มีการรับกล่องด้วยปกติเขาจะมาเป็นซองนะแต่คราวนี้มาให้เป็นกล่องด้วยผมว่าเจ๋งดี
ใช่
ก็ดูคลิปนี้จบอย่าลืมมากันแล้วกันนะ
ขอบคุณครับ
โชว์กล่องโชว์กล่อง
เราได้กล่องแล้วอ่ะพี่ติ๊กโชว์กล่องก่อน นี่กล่องเขาจะเป็นอย่างนี้นะกล่องสวย
เจ๋งเจ๋ง เจ๋งเจ๋ง
ขอบคุณครับ
เสร็จสิ้นภารกิจนะฮะ
นั่นแหละ
มาดอยของ
มาเนี่ย
มาดอยของฟรี
คือที่ต่อเนี่ยจะได้เที่ยงรอบถัดไปน่าจะเป็นตอนบ่ายโมงมั้งประมาณนี้
โอเคครับแล้วด้านหลังของเรานะครับก็คือผลงานการประกวดที่ส่งมาทั้งหมดนะครับของ GBC 2021 นะครับ เดี๋ยวจะพาให้ดูแบบคร่าวๆนะฮะอาจจะไม่ได้ถ่ายเจาะจงทั้งหมดนะครับ มาด้านในมีผลงานตัวไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวเดินไปดูกันเลย แล้วก็มาป้วนเปี้ยนนะฮะกับผลงานของแชมป์ปีที่แล้วนะครับผมพี่จำเริญนั่นเองนะฮะ ปีนี้ส่งมา2ตัวพร้อมกับแนวคลื่นนะฮะ แต่ตัวนี้น่าสนใจมากกว่าคือลูกเรือนะ โอเคครับเดี๋ยวเราเจอพี่จำเริญนะฮะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขาเลยกันดีกว่า นี่ครับเจ้าของผลงานนะฮะแล้วก็เป็นแชมป์ของปีที่แล้วครับ เดี๋ยวหาพื้นที่นะฮะดีๆแล้วเดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่จำเริญกันครับ โอเคครับก็นี่ดูกันชัดๆนะฮะงานของพี่จำเริญนะฮะเจ้าของผลงานอยู่ข้างๆแล้ว พี่จำเริญ
ครับ
ปีนี้จะคว้าแชมป์อีกนะ
ไม่มั่นใจเท่าไหร่
ไม่มั่นใจแสดงว่ามีตัวที่เรามองว่าเหนือกว่าเรามีไหม
ก็
ผมยังดูไม่ครบ
ไม่มัน แล้วแต่เขาจะตัดสิน
แล้วแต่จะตัดสินนะ งั้นลองเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าผลงานนี้มันแนวคิดเป็นยังไงอ่ะ
เอาจริงๆใช่คือเอาจริง
คือมันจับ 2ซีรีส์ด้วย
งานที่วางไว้ ไม่ใช่งานนี้นะแต่ว่าพอดีทาง Bandai เขาประกาศ มาแบบฟ้าแลบใช่
แต่ชั้นชิดเหมือนเดิมอ่ะ
ก็เลย คิดงานนี้ขึ้นมาปกติเป็นคนชอบ ภาพศิลปะของญี่ปุ่นนะพวกคลื่นพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลองเอาภาพนี้ที่เป็น ของเรียกภาพคลื่นยักษ์ของฮาคุไซของญี่ปุ่น มันเป็น2มิติเราก็เลยลองมาทำเป็น 3D 3มิติแล้วก็ ใช้วิงกันดั้มที่ผม เพ้นเตรียมไว้ล่วงหน้าก่อนแล้ว เอามาพยายามหาทางแมทให้เข้ากับคลื่นได้ก็เลยจึงต้องไปได้นูมาอีกตัวหนึ่ง นูกันดั้มที่เป็น
ตกลงว่านูนะ
นูนิวเรียกทั้งหมดเลยนูกับนิว ซึ่งผมเคยเพ้นแนวคลื่นนี้ไว้ครั้งหนึ่งเมื่อปีก่อนก็เลยเฮ้ยมันก็เลยมัน น่าจะเอามาเข้ากันได้ จึงเป็นที่มาของตัวนี้ก็ อยากมาเข้าฉากแล้วก็เปรียบกับว่าตัวนี้มันเป็นเทพแห่งทะเล ตัวนู้นก็เป็นเทพแห่งลมมันก็เลยเกิดคลื่นยักษ์นี้ขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็ใส่ไอเดีย ซึ่งจริงๆแล้วในเรือมันจะเป็นรูปเรือที่ชาวประมง แต่อันนี้ผมก็ใส่ไอเดียเล็กน้อยลงไปโดยการเอาพวก นักบินกันดั้มหรือว่า พวกชุดใส่ชุดอากาศมาอยู่ในเรือแทนเป็นท่าแบบ เมาเรือ
คิดว่างานนี้จะได้ไปอยู่ในตู้โชว์ในร้านด้วยไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจใช่ไหมแต่ว่าของปีที่แล้วนี่คืออยู่ตู้โชว์หน้านั้นเรียบร้อย ใครเดินผ่านมาผ่านไปไปดูของอันดับหนึ่งของปีที่แล้วได้นะของพี่จำเริญของเขา ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลงานมีชื่อไหมมีชื่อไหม
ผม วางแผนงานไว้ส่วนใหญ่ผมจะ ตั้งมันชื่อมันอ่ะจะตั้งไว้ว่าLegendary ซึ่งงานเก่ามันเป็น Legendary of Art งานนี้ผมก็เลยใส่เป็น Legendary of the Great Wave ประมาณ
ไม่เหมือนกันดั้มแมนที่เขา1 2 3 4 5
คอนเซ็ปต์คล้ายๆกันเราจะมี story ของเราอย่างปีหน้าของผมมันจะเป็นแนวลายไทยก็จะเป็น
อ๋อรอ
Legendary of สยามอะไรประมาณ
เลย โอเคครับก็ประมาณนี้ครับขอฝากด้วยนะครับผลงานของพี่จำเริญนะแชมป์ปีที่แล้วนะครับ GBC 2020 เนาะปีนี้ 2021 ก็หวังว่าจะได้ ติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง
ประมาณนั้น
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ถ่ายตรงไหนดีถ่ายหน้าผลงานที่จำเริญ
ตัวนี้มันสวย สีมัน
ผลงานชิ้นนี้นะฮะสำหรับคนคุ้นเคยนะครับ อยู่ในกลุ่มของพวกเราด้วยนะฮะ Gundam Battle Thailand นะครับผม นี่น่าสนใจเลยทีเดียว ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ไดโอรามานี่ละเอียดเลย นี่เลยกันดั้มแมนนะฮะ ของ Master Not นะครับผม นี่บาบาทอส เท่ แล้วก็เป็นปกติของทุกๆปีนะจะมีผลงานที่โดดเด่นอะไรแบบนี้นะ กันดั้มชิลกันดั้มชิลชิลชิลไม่ใช่กันดั้มชิล เท่เลยนะ ผลงานชิ้นนี้นะมาแบบอลังการนะฮะ ครับ
อันนี้
นี่ก็คือทีมงานวันนี้นะฮะจากทั้งหมด4ช่องนะครับ จากช่องคุณเมย์นะครับคุณแบร์นะครับเฮียเอ็มนะฮะและแชมป์ของเรานะครับที่จำเริญนะฮะ